สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงการงาน การเงิน และความรัก ประจำเดือนธันวาคม ปี 2566 ค่ะ ราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม มีเกณฑ์เดินทางไกลเรื่องงาน อาจไปพบลูกค้า หรือไปดูงานใหญ่ที่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ การงานมั่นคงมาก มีโอกาสแสดงฝีมือ งานคึกคักแต่ไม่ยุ่งเหยิง ที่ตกงานจะได้งาน ที่อยากเปลี่ยนงานจะได้เปลี่ยน แต่ต้องหว่านใบสมัคร การเงินคล่องตัวดี ด้านความรัก คนโสดสนิท อาจไปดามใจคนที่เพิ่งอกหักมา คุณจะเป็นความสดใสให้เขา ได้ไปงานสังสรรค์ หรือไปงานบุญด้วยกัน คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ เขารักคุณ แต่ยังไม่อยากให้สถานะ เพราะยังห่วงความโสด แต่ก็ทำตัวเหมือนแฟนนั่นแหละ คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ที่เคยขัดแย้งกัน จะคืนดี อาจมีตัวกลาง หรืองานบุญเป็นตัวเชื่อม ยังเป็นคู่บุญคู่บารมีกันอยู่ค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงการงาน การเงิน และความรัก โดยใช้ไพ่ทาโร่เป็นการทำนายนะคะ แล้วก็จะอิงที่ราศีเป็นหลักค่ะ ดังนั้นถ้าคุณไม่ทราบเวลาเกิด ไม่ทราบลัคนา คุณดูจากราศีก็ได้ ส่วนท่านที่ทราบทั้งลัคนาและราศีนะคะ นั่นแปลว่าคุณทราบเวลาเกิดด้วย แล้วก็ผูกลัคนามาแล้วนะคะ คุณก็สามารถดูได้ทั้งคลิปลัคนาแล้วก็คลิปที่อิงจากราศีคลิปนี้แหละค่ะ ขอให้ดูทั้ง2คลิปประกอบกันจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนนะคะสำหรับท่านที่ยังไม่ทราบว่าลัคนาและราศีแตกต่างกันอย่างไร ก็จะอธิบายโดยสังเขปสั้นๆนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะคะ ก็คือว่าลัคนาเนี่ยคุณจำเป็นจะต้องมีข้อมูลการเกิดที่ครบถ้วน มีวันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดนะคะ ถึงจะผูกออกมาได้ แต่บางท่านเนี่ยก็ไม่ได้จดข้อมูลเอาไว้ ไม่ทราบว่าเกิดกี่โมงกันแน่ ตรงนี้คุณจะหาลัคนาไม่ได้ คุณทราบแต่วันเกิดกับเดือนเกิด คุณก็ดูจากราศีเอานะคะ การดูลัคนากับราศีเนี่ยจริงๆผลมันก็ถ้าเอามาดูควบคู่กันนะคะ มันก็จะยิ่งละเอียด ถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย มันก็อาจจะไม่ละเอียดเท่า แต่มันก็สามารถจะเป็นแนวทางให้คำตอบหลักๆใหญ่ๆให้กับคุณได้เหมือนกันค่ะ คลิปนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ แต่ถ้าคุณอยากจะดูดวงส่วนตัว เกดรับดูดวงส่วนตัวแบบมีค่าครูค่ะ สามารถทักมาถามรายละเอียดได้ที่ LINE นะคะ LINE ID ก็แปะเอาไว้ให้ตรง description ค่ะ เรามาเริ่มต้นที่ดวงการงานการเงินกันก่อนเลยนะคะ เดือนนี้ไพ่ประจำตัวได้ไพ่ของคนที่เก่งกาจมากๆ ได้ไพ่ราชาถือไม้เท้า นี่คือคนที่มีวิสัยทัศน์ดีในการทำงาน แก้ไขปัญหาการงานได้เก่ง แล้วก็มักที่จะวางแผนอนาคตได้ดี มองการไกล เป็นคนที่ได้แสดงฝีมือได้แสดงศักยภาพในการทำงานด้วย มีโอกาสที่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ แต่ว่าจะต้องมาจากการแข่งขัน ใครก็ตามที่ต้องการเจริญเติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ใครก็ตามที่ต้องการเปลี่ยนงานหรือแม้แต่ตกงานอยู่ เดือนนี้ถ้าลงสนามแข่งมีโอกาสได้รับชัยชนะสูงมาก แข่งขันอะไรก็ชนะ หรือแม้แต่ใครก็ตามที่กำลังเรียนอยู่ แล้วกำลังจะสอบนะคะ ก็สามารถสอบได้คะแนนดีค่ะ เป็นช่วงเวลาดีๆที่คุณสามารถจะเอาชนะอุปสรรคปัญหาในหน้าที่การงานหรือการเรียนได้ แต่ต้องมาด้วยความขยันขันแข็งและความพยายาม เพราะคุณได้ไพ่7ไม้เท้ามาติดตัว ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของความพยายามแบบคนเดียวด้วยนะ ไม่ได้มีใครมาช่วยคุณได้ด้วยนะ แต่ก็จะสำเร็จในที่สุดคุณยังได้ไพ่ใหญ่เต็มไปหมดเลยนะคะ ทั้งไพ่ราชินีถือไม้เท้า ราชาถือดาบ แล้วก็ยังเจอไพ่ The Chariot อีก นี่ก็คือไพ่อัศวินนักรบ อัศวินนักสู้ ซึ่งแปลว่าคุณสู้กับงานหนักไม่ท้อถอย แต่ดูแล้วงานไม่ได้มีปัญหาที่ยุ่งเหยิง แต่งานอาจจะมีเรื่องให้คุณต้องตัดสินใจ เช่น คุณอาจจะแก้ไขปัญหาการงานได้ดีอยู่ในจุดที่ดีอยู่แล้ว แต่มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาให้คุณได้เติบโตก้าวหน้าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ซึ่งแน่นอนความรับผิดชอบจะสูงขึ้น การงานจะเยอะขึ้น คุณก็ต้องตัดสินใจว่าคุณจะรับโอกาสตรงนั้นไหม ถ้ารับโอกาสนั้นคุณก็ได้ริเริ่มอะไรใหม่ๆ มีไพ่แห่งการริเริ่มใหม่เข้ามา ปิดท้ายอยู่ในตำแหน่งสำคัญด้วยคือ1ไม้เท้า แต่ว่า1ไม้เท้าเนี่ยมันไม่ใช่ไพ่เสียอะไร ดังนั้นจะเป็นการริเริ่มที่ดี ใครก็ตามที่ต้องการเติบโตก้าวหน้านะคะ ไปริเริ่มใหม่กับงานใหม่หรือกับตำแหน่งใหม่ๆได้เลย ใครก็ตามที่ต้องการเปลี่ยนงานนะคะ เริ่มมองหาเลยนะคะ คุณหว่านใบสมัครไปเยอะๆเลย คุณมีโอกาสที่คุณจะคึกคัก ได้ออกไปสัมภาษณ์งานที่โน่นที่นี่ที่นั่น แล้วจะมีหลายที่เลยที่ต้อนรับคุณอยากได้รับคุณไปร่วมงานค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ต้องการเปลี่ยนแปลงอะไรอยู่จุดเดิมก็ชอบอยู่แล้ว มันก็จะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางนะคะ ไพ่ของการเดินทางขึ้นหลายใบเลย แปลว่ามีโอกาสที่จะเดินทางไปทำงาน ไปดูงาน ไปประชุม ไปพบลูกค้า และบางทีได้ไปไกลถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเลย เป็นโอกาสอันดีเลย การเดินทางจะเต็มไปด้วยความราบรื่น และนำพาความสำเร็จมาให้ ทางด้านการเงินนะคะ แม้ไพ่เหรียญไม่ได้ขึ้น แต่มีไพ่10ถ้วย ซึ่งเป็นไพ่ของคนอยู่ดีกินดี ไพ่ประจำตัวของคุณก็เป็นไพ่พระราชา แล้วก็มีไพ่ใหญ่เต็มไปหมดเลย แปลว่าการเงินคล่องตัวดีมากค่ะ ไพ่ในใจลึกๆของคุณเป็นไพ่ของคนขยันขันแข็งนะคะ ได้อัศวินถือไม้เท้าเนี่ย พร้อมสู้ พร้อมลุย ดังนั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่คุณยิ่งขยัน คุณก็ยิ่งร่ำรวย ส่วนทางด้านคนรอบข้างนะคะ เจ้านายมองว่าคุณทำงานดีทำงานเก่ง แต่พอเห็นว่าคุณเก่งก็จะหยิบยื่นงานยากมาให้ แต่งานยากนี้อาจมาพร้อมกับเงิน หรือมาพร้อมกับตำแหน่งดีๆ ที่เขาก็จะหยิบยื่นมาให้พร้อมๆกันด้วย ดังนั้นแสดงฝีมือให้เจ้านายเห็นเลยนะคะ เวลาเขาหยิบยื่นงานอะไรมานะคะ ให้รีบรับไว้อย่าไปปฏิเสธ เป็นโอกาสที่คุณจะได้แสดงศักยภาพ แล้วก็จะเป็นโอกาสที่คุณจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ เพื่อนร่วมงานมีความสมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวกันดี ถ้าจะมีคู่แข่งก็เป็นคู่แข่งที่ต้องการเติบโตก้าวหน้าเหมือนกัน แต่ว่าเป็นการแข่งขันที่แฟร์ๆไม่ได้มีการแทงข้างหลัง ไม่ได้มีการมีนอกมีใน มีการเล่นเส้นอะไร แข่งกันแบบยุติธรรมดีค่ะ ใครความสามารถสูงสุด ใครเหมาะกับตำแหน่งที่สุดก็จะได้ตำแหน่งไป ซึ่งก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้งานที่เหมาะสมกับความรู้ความสามารถ ได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งไปอยู่ในจุดที่คุณทำแล้ว คุณจะมีความสุขแล้วก็ได้แสดงฝีมือ ทางด้านลูกน้องถ้าเคยมีปัญหาอะไรกันมา เดือนนี้จะสามารถปรับจูนปัญหาได้ดี สามารถที่จะปรับเข้ากันกับลูกน้องได้ดี ลูกน้องก็ปรับเข้าหาคุณด้วย ปัญหาก็คลี่คลายไปหมดค่ะ สำหรับเรื่องโชคลาภไม่ได้มีไพ่การเงินสวยๆขึ้น ไม่ได้มีไพ่โชคลาภขึ้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยเงินที่ได้ส่วนใหญ่ในช่วงเดือนนี้ได้มาจากการทำงานล้วนๆ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเดินทางบ่อยๆเนี่ยก็มีโอกาสจะสร้างเงินสร้างรายได้เพิ่มขึ้นจากการเดินทางนี่แหละค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่ดวงความรักนะคะ เริ่มต้นที่คนโสดสนิทก่อนเลย มีภาพไพ่ประกายในหัวใจเกิดขึ้นนะคะ ความรักได้ก่อตัวขึ้นในหัวใจของคุณ แต่ก็เป็นความรักเล็กๆ ไม่ได้ถาโถมอะไร เพราะว่าได้ไพ่เด็กนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กถือถ้วยหรือว่าเด็กถือเหรียญเนี่ยแปลว่าคุณอาจจะไปถูกอกถูกใจใครบางคน แต่คนคนนี้เนี่ยค่อนข้างจะยังไม่พร้อมที่จะสานสัมพันธ์หรือพัฒนาความรักอะไรใดๆเลย เพราะว่าเขาได้ไพ่สี่เหรียญมาพร้อมกับไพ่5ถ้วย 5ถ้วยคือยังยึดติดอยู่กับความหลัง หรืออาจจะยังยึดติดอยู่กับสเปคเดิมๆ ดูเกณฑ์แล้วคนนี้น่าจะยังมีคนรักเก่าที่เขายังคิดถึงอยู่ ยังรอคอยคนรักเก่าอยู่ แต่ด้วยไพ่ที่มาประกบแบบนี้แปลว่าคนรักเก่าเนี่ยไม่เอาเขาแล้ว หรือว่ามันเป็นไปไม่ได้และสำหรับคนรักเก่าเพียงแต่ใจเขาอะยังไม่สามารถที่จะตัดออกมาได้ ยังอะไรอาวรณ์หรือว่ายังมองคนรักใหม่ที่จะต้องเอาไปเปรียบเทียบกับคนรักเก่า ซึ่งตัวคุณเองเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้ตรงสเปคเขามากมายอะไรนัก แต่ว่าการที่คุณมีความสดใสร่าเริง เดือนนี้คุณก็ดูมีความสุขดีหน้าที่การงานของคุณก็ราบรื่นดี มีโอกาสจะเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองด้วย มีโอกาสจะเดินทางด้วยก็มีโอกาสเหมือนกันที่คุณจะเดินทางแล้วเขาก็ได้ไปด้วย ไม่ว่าคุณจะชวนเขาไป แล้วเขากำลังเบื่อเบื่อเซ็งๆก็ไม่ได้คิดอะไรหรอก แต่กำลังอกหักอยู่เบื่อเซ็งก็เลยไปด้วย หรืออาจจะเป็นหน้าที่การงานก็ได้นะคะ อาจจะพบรักจากการทำงาน แล้วก็คนนี้ก็ต้องเดินทางไปทำงานร่วมกันกับคุณ แต่คุณจะเป็นความสดใสให้กับเขานะ คุณมีความสดใสมาให้เขา มันก็จะทำให้เขาจากที่เคยมนๆ จากที่มีแต่ความทุกข์ความเศร้ากับคนรักเก่าของเขาเนี่ย เขาก็จะคลึกครื้นขึ้น ทำให้เขาปล่อยวางคนรักเก่าได้มากขึ้นเนี่ย มีภาพไพ่ของการปล่อยวางขึ้นมา แล้วก็ยังเจอไพ่1เหรียญเข้ามาต่อจากนั้น แปลว่าเมื่อเขาปล่อยวางละทิ้งคนรักเก่าได้ค่อยๆจางและคุณเริ่มจะไปดามใจเขาได้ ความรู้สึกกับคนรักเก่าค่อยๆจางไป ก่อเกิดความรู้สึกใหม่ๆขึ้นกับคุณ ดังนั้นเนี่ยมีโอกาสทีเดียวนะคะ ที่คุณจะสามารถที่จะได้ไปทำงานบุญ หรือว่าไปมีงานเฉลิมฉลองอะไรก็ตามที่เขาก็ไปคุณก็ไป แล้วก็ได้สานสัมพันธ์จากงานเหล่านั้น คนนี้มีไพ่พระตามมาด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยมีโอกาสที่คนนี้จะเป็นคู่บุญคู่บารมีกับคุณ แต่อาจจะมีกรรมอะไรบางอย่างที่คุณทั้งคู่เคยทำร่วมกัน ทำให้ในเบื้องต้นเนี่ยเขายังไม่ได้เปิดใจให้กับคุณเท่าไหร่ แต่ไพ่จบไพ่สรุปดูเปิดใจมากขึ้น จากไพ่ใบแรกเลยของเขาคือไพ่สี่เหรียญคือไพ่ของการปิดใจนะคะแต่ไปจบด้วยไพ่ Justice แปลว่าเริ่มเปิดเริ่มพิจารณาแหละ Justice เนี่ยอาจจะคิดช้าหน่อย แต่ว่าจะคิดถี่ถ้วน แล้วก็เริ่มที่จะเปิดใจที่คิดว่าลองศึกษาคุณดู ลองเรียนรู้นิสัยคุณดู แล้วก็ลองไม่เอาคุณไปเทียบกับคนรัก แล้วก็ลองที่จะเลิกรอคนรักเก่าดู ก็มีโอกาสทีเดียวนะคะ ที่จะเริ่มสานสัมพันธ์กันได้ แต่คงจะอยู่ในลักษณะของการเป็นกึ่งเพื่อน กึ่งคนพิเศษ กึ่งคนคุยกันแบบนี้ไปก่อน คงยังไม่สามารถพัฒนาไปสู่การเป็นคนรักที่ชัดเจนในเดือนนี้ได้ เพราะว่าเขาเพิ่งเริ่มเปิดใจในช่วงปลายๆเดือนค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะค่ะ เขาได้ไพ่ของคนรักอิสระ แต่ไพ่ที่ติดตัวเขามาคือไพ่ของ Infinity นั่นแปลว่ารักอิสระแต่ก็ยังอยากมีคุณเอาไว้แบบ Infinity อยากมีคุณเอาไว้ไปเรื่อยๆ ตอนนี้อยู่ในจุดที่ยังไม่ได้คิดยังไม่ได้เลือกว่าต่อไปในอนาคตจะวางคุณเอาไว้ในรูปแบบไหน แต่ในอนาคตมองไปก็ยังอยากเห็นคุณอยู่ในชีวิต ออกแนวยังไม่ได้รู้ตัวนะคะว่ารักคุณต้องการคุณ เพราะรักอิสระมากกว่ายังหวงความโสดอยู่ ในส่วนของคุณ คุณได้ไพ่ของความมั่นคงกับเขาดี แต่ก็ไม่ค่อยพออกพอใจกับสถานการณ์ที่มันกลับไม่ได้ไปไม่ถึงเท่าไหร่ คือเวลาที่เราอยากจะพัฒนาเขาก็ไม่พัฒนา เวลาที่เราอยากจะถอยเขาก็กลับมายื้อเราเอาไว้เนี่ยเป็นลักษณะดั่งไพ่8ดาบนะคะ แล้วมันก็อาจจะมีนะในช่วงต้นเดือนที่คุณอาจจะวีนแตกเพราะว่ารำคาญเหลือเกินกับความสัมพันธ์แบบนี้ แล้วก็เลยได้ไพ่ Tower นะคะ เป็นการทะเลาะเบาะแว้งกัน แต่ไพ่ Tower นั้นก็ตามมาด้วยไพ่พระ แปลว่ามันก็จะมีการใจเย็นอารมณ์เย็นกันได้ โดยเฉพาะตัวเขาเนี่ยบางทีเขาเห็นคุณวีนแตกเนี่ยเขาก็อาจจะถอยห่างไปแป๊บนึง แต่เดี๋ยวก็ต้องวนกลับมาใหม่ เพราะเขาได้ไพ่ Infinity เขาได้ไพ่2เหรียญ เป็นไพ่ของการที่กลับไปกลับมา ยังไงซะ การทะเลาะเบาะแว้ง การวีนแตกไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณวีนหรือเขาวีนเนี่ย มันก็ไม่ได้ทำให้ขาดกันในช่วงเดือนนี้ ไพ่ดำเนินไป มันยังมีกิจกรรมอะไรบางอย่างให้ได้ทำร่วมกันค่ะ มีทั้งไพ่พระ มีไพ่งานสังสรรค์ด้วย ดังนั้นเนี่ยมันก็อาจจะเป็นคุณหรือว่าเขาได้ไปงานสังสรรค์ที่มันจะต้องไปร่วมกัน หรือไปแล้วไปเจอกันในงานสังสรรค์ จากที่แรกที่หมางเมินกันไปเนี่ย มันก็เลยมีโอกาสได้กลับมาคุยกันใหม่ แล้วมันก็จะคุยกันใหม่ดี พยายามประคับประคองไม่ไปแตะไอ้จุดที่เราเคยทะเลาะเบาะแว้งกัน ไพ่จบสวยนะคะ เป็นไพ่2ถ้วยนะจากที่มันมีไพ่เลข3เข้ามา ไพ่เลข3ก็แปลว่ามันมีตัวแปรอื่นๆที่เข้ามากั้นกลางระหว่างคุณทั้งคู่เอาไว้ แต่ตรงนี้ก็ยังไม่ได้เห็นชัดเจนว่ามันจะเป็นการคุยซ้อน แต่โอกาสที่จะมีการคุยซ้อนมีอยู่เหมือนกัน เพราะมีไพ่เลข3เข้ามาพร้อมกับไพ่ Lovers แปลว่าตัวเลือกใหม่ๆ แปลว่าทางเลือกนะ ถ้า Lovers มาใบเดียวไม่มีไพ่เลข3ด้วยเนี่ย Lovers คือความรักอันโรแมนติกหวานแหวว แต่ถ้ามีไพ่เลข3เนี่ยก็ประมาทไม่ได้ ดังนั้น 1 คือเขาอาจจะหวงความโสด ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น แต่ก็มีส่วนน้อยเหมือนกันประมาณ 10-20% ที่คุณจะไปเจอคนที่เขาเก็บคุณเอาไว้เป็นหนึ่งในตัวเลือกเพราะเขามีอีกตัวเลือกหนึ่งก็เลยยังไม่เลือกคุณสักทีแต่จริงๆในใจลึกๆแล้วเนี่ยเขารักคุณแต่อาจจะยังไม่รู้ตัวอาจจะรักตัวเองมากกว่าเลยขอเก็บคุณเอาไว้แล้วขอเก็บอีกคนนึงเอาไว้เป็นตัวเลือกจนถึงที่สุดก่อนก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ซึ่งก็แล้วแต่คุณนะคะถ้าคุณรู้สึกว่าคนที่เป็นแบบนี้เนี่ยคือคนเห็นแก่ตัวคุณจะออกจากเขามาเลยก็ได้นะคะแต่ว่าก็คงไม่ง่ายหรอกเพราะเขาก็จะมายื้อคุณเอาไว้แต่คุณรับได้นะคะถ้าคุณไปตกอยู่ใน 10-20% ที่เจอคนแบบนี้นะคนที่มองคุณเป็นหนึ่งในตัวเลือกแล้วคุณรับได้นะต่อไปมันก็ดูว่ามีเกณฑ์ดีที่เขาจะเลือกคุณนะคะแต่ถ้าคุณอยู่ใน 80-90% ที่เขาก็ไม่ได้มีตัวเลือกอื่นหรอกเขาแค่ห่วงความโสดเนี่ยดูว่ามันยิ่งพัฒนาความสัมพันธ์กันได้ง่ายขึ้นเข้าไปใหญ่เลยโดยเฉพาะถ้าคุณทั้งคู่มีโอกาสได้ไปงานบุญร่วมกันทำบุญร่วมกันความรักจะกระชับแน่นเร็วขึ้นเพราะไพ่ที่ต่อจากไพ่ของพระไพ่ของการทำบุญคือไพ่สองถ้วยเป็นความรักของคนสองคนที่หยิบยื่นให้กันได้อย่างดีไพ่เลข3เนี่ยมาก่อนไพ่พระนะคะดังนั้นก่อนหน้านี้อาจจะเคยมีอะไรมากั้นกลางแต่พอหลังจากทำบุญร่วมกันแล้วมันจะดีขึ้นถ้าเกิดว่าคุณอยากที่จะพัฒนากับเขาหรืออยากจะเทสว่าคนนี้เขาเป็นคู่บุญคู่บารมีไหมชวนเขาไปทำบุญถ้าเขาไปด้วยความเต็มใจไม่ใช่ไปอย่างเสียไม่ได้นะตรงนี้มีโอกาสทีเดียวค่ะที่จะพัฒนาหรือถ้าเกิดว่าอยู่ไกลกันอยู่กันคนละจังหวัดคนละประเทศนะคะเขาอาจจะไม่ได้เอาตัวไปร่วมงานแต่คุณบอกบุญเขาแล้วเขาร่วมด้วยตรงนี้ก็ถือว่าเป็นคู่บุญคู่บารมีเหมือนกันค่ะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วค่ะก่อนหน้านี้ได้ไพ่5ไม้เท้าคือไพ่ของความขัดแย้งแต่หลังจากนั้นเนี่ยเป็นไพ่ของความมั่นคงทั้งสิ้นเลยแปลว่าความขัดแย้งที่เคยมีกันมาเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ความมั่นคงในความรักของคุณทั้งคู่สั่นคลอนไปแต่ว่าเขาได้ไพ่1ดาบแปลว่าเขาก็ค่อนข้างจะชอบเอาชนะคะคานอยู่เหมือนกันนะคะตัวคุณเองก็จะเบื่อหน่ายกับการที่ทะเลาะกันเรื่องเดิมๆหรือนิสัยเดิมๆของเขาหรือปัญหาเดิมๆแต่ไอ้ข้อดีของปัญหาเดิมๆก็คือมันไม่ได้มีอะไรที่ทำให้คุณจะต้องตกอกตกใจมันก็เป็นปัญหาที่คุณรู้อยู่แล้วล่ะว่าก็ประมาณนี้แหละปัญหาเดิมๆก็ค่อยๆแก้กันไปก็อดทนกันไปกับปัญหาเหล่านั้นนะคะตัวคุณเองคุณได้ไพ่เหรียญนะมีความมั่นคงมากเลยราชาถือเหรียญเนี่ยแล้วก็ไพ่ที่มาติดตัวนะคะก็คือรอคอยที่จะให้ความรักเนี่ยมันพัฒนาไปสู่จุดที่ดีขึ้นรอคอยที่จะประสานความสัมพันธ์ประสานรอยร้าวกันให้ได้ดีขึ้นซึ่งก็มีโอกาสที่จะประสานกันได้ที่เกิดจากการมีอะไรบางอย่างมาเชื่อมคุณเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานบุญนะคะมีไพ่พระขึ้นมาอีกแล้วในเซตนี้นะอาจจะมีงานบุญให้ได้ไปทำร่วมกันหรืออาจจะมีการเดินทางก็ได้ไพ่ของการเดินทางก็ขึ้นมาหรืออาจจะมีงานสังสรรค์งานเฉลิมฉลองที่คุณจะได้ไปคนอื่นเขาอาจจะเฉลิมฉลองอาจจะไม่ใช่คุณและคนรักที่ได้มีการเฉลิมฉลองนะเขาอาจจะมีใครแต่งงานแล้วคุณก็ ได้ถูกเชิญไปแล้วเขาก็ถูกเชิญไปด้วยเนี่ยนะคะก็คือต้องไปคู่กันเนี่ยไองานสังสรรค์เหล่านี้แหละงานดีๆเหล่านี้แหละมันทำให้คุณทั้งคู่กระชับความสัมพันธ์ได้แน่นมากขึ้นที่เคยผิดใจกันก็จะคืนดีกันได้คุณได้ไพ่10เหรียญมาในตำแหน่งสำคัญเลยนะคะแปลว่ามีความมั่นคงในความรักความสัมพันธ์มากนะถึงแม้ว่าไพ่ถ้วยจะไม่ได้ขึ้นเยอะมากมายอะไรมีไพ่3ถ้วย3ถ้วยคืองานสังสรรค์คืองานรื่นเริงคืองานเฉลิมฉลองแต่ไพ่ถ้วยใบนี้เนี่ยมันอยู่ในตำแหน่งสำคัญแปลว่างานสังสรรค์งานเฉลิมฉลองนี่แหละเป็นงานที่ทำให้คุณทั้งคู่ได้กลับมาเชื่อมต่อกันอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ถ้ายิ่งคุณทั้งคู่มีโอกาสไปร่วมบุญกันทำบุญร่วมกันด้วยความเต็มใจถือว่าคุณทั้งคู่เป็นคู่บุญคู่บารมีความรักมันก็ยังไปต่อกันได้ยืดยาวเจาะไปที่ใจเขาถึงแม้เขาจะได้ไพ่คนดื้อได้ไพ่1ดาบซึ่งเป็นไพ่ของคนที่ชอบเอาแต่ใจตัวเองแต่เขาก็ได้ไพ่ Wheel of Fortune กับคุณซึ่งเป็นไพ่ของกงล้อแห่งโชคชะตาเป็นไพ่ของการเดินเป็นวงกลมดังนั้นเขาไม่ไปไหนหรอกค่ะเขาเดินไปไหนเขาก็ต้องเดินเป็นวงกลมวกกลับมาหาคุณอยู่ดีค่ะ
ฝาก YouTube อีกช่องหนึ่งของเกดไว้ด้วยนะคะ ชื่อช่องว่ากอใจค่ะ เป็นช่องนิยายเสียง และมีเรื่องราวสาระบันเทิงมาฝากมากมายค่ะ ส่วนท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักแต่งนิยายด้วยใช้นามปากกาว่ากอใจ มีนิยายตีพิมพ์กับสำนักพิมพ์หนึ่งเรื่องนะคะ คือเรื่องปลายฤทัย แล้วก็มีนิยายในรูปแบบของ อีบุ๊กอีกหลายเรื่อง วางขายอยู่ในเว็บเมปอีบุ๊กค่ะ สนใจสามารถไปหาซื้อกันได้นะคะ ลิงก์ของช่องกอใจและลิงก์ของเว็บเมปอีบุ๊กเก็บแปะเอาไว้ให้ตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แหละค่ะ ขอบคุณค่ะ